สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ นิว วงศกร เปิดใจห่วง นาว ทิสนาถบินไปเรียนต่อออสเตรเลีย แฟนคลับใจหายจะไม่ได้เห็นผลงานของนางเอกชื่อดัง ช่อง 7 นาว ทิสนาถ สอนศึก สักพัก เพราะเจ้าตัวจะต้องไปเรียนต่อที่ประเทศออสเตรเลีย คร่าวๆ แพลนบินไปเดือนมีนานี้ ถามว่าไปกี่เดือน ก็บอกไม่ได้ว่าไปนานแค่ไหน และตอนนี้ก็เคลียร์งานหมดแล้วด้วย และยืนยันไม่ทิ้งวงการบันเทิง ล่าสุดนิว วงศกร ปรมัตถากร แฟนหนุ่มของสาวนาวได้เปิดใจผ่านสื่อถึงประเด็นข้างต้น บอกว่าตอนนี้น่าจะตื่นเต้นมากกว่าเขาที่จะไปส่งน้องผม ลาคิวงานไว้แล้วครับ เตรียมตัวไว้แล้ว อย่างน้อยเราได้ไปเห็นสถานที่เป็นยังไง เขาอยู่ยังไงก็จะบินไปพร้อมกัน ไปส่งน้องณตอนนี้นะ เราวางแผนไว้อย่างนั้น พอถึงเวลาจริงๆ ไม่รู้ว่าคิวมันจะตรงกับถ่ายละครหรือเปล่า ถามว่าห่วงอะไรน้อง เป็นห่วงทุกอย่างเลยครับ ว่าเขาจะไปอยู่ยังไง จะอยู่ได้ไหม แต่ผมเชื่อว่าเขาทำได้นะ แต่ในฐานะเราต้องเป็นห่วงไว้ก่อนอยู่แล้ว ขอขอบคุณแหล่งข่าวที่นี่ .com ค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ